โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมคนเดิมกับช่องเดิมกับแมปอ่า ชื่ออะไรไม่รู้ทุกคน Five Nights at Your Friend สักอย่างหนึ่ง ซึ่งแมปนี้นะครับก็จะเป็นอ่า Five Nights at Freddy แหละแค่ เอาเพื่อนของคุณมาใส่แทนหุ่นเฟรดดี้เฉยโอเค อันนี้คือเลือกเพื่อนได้เลย อ๋อ นี่คือจะให้ใครเป็นอะไรไหม ซึ่งแบบนี้เนี่ยเพื่อนผมเขาแนะนำมานะครับ ก็เลยโอเค มาลองเล่นลงช่องก่อนแล้วกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเล่นครั้งแรกเลยนะ ผมจะเอาอันนี้มา ผมจะเลือกเพื่อนผมที่หน้าตามันน่ากลัวน่ากลัวหน่อย มันก็ไม่ได้น่ากลัวเยอะหรอกแต่ก่อนอะอ๋อใครบางอันไอ้นี่ก็ได้มั้ง โอ้โห นี่ชัดชัดเจนเลย ไป เลือกมาแต่คน อย่างนี้แล้วกันทุกคน อ่ะ ของเท่ๆสักอันหนึ่ง ดันไป ซึ่งแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะทุกคน เพราะผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน Loading menu โอเค Five Nights at โอเค Play เล่นยังไงเอ่ย คืนที่หนึ่ง ตอนเที่ยงคืนนะฮะ คาเมรา ต้องทำยังไงเนี่ย ต้องดูกล้องเหรอ
All right. Hey, welcome to the team. Uh, let me give you a rundown. Uh, I'm recording this pre-recorded message to help you get a feel for the place, and I actually have no idea what it's
อันนี้ลอง เปลี่ยนกล้องอ๋อ
actually like to work the security job,
นี่เรา เปลี่ยนกล้องได้ตรงนี้นะครับ
but I was given a few things to tell you about by the higher-ups.
เปลี่ยนกล้องได้
Listen, I need to make money somehow.
ผมมองไม่เห็นเลย
So you are going to listen to me ramble, and if you really don't want my advice, just go ahead and mute the call, but I'd advise otherwise.
เดี๋ยว ผมปรับแสง ขึ้นแป๊บนึง
All right. Let's see. Ah, so
โอเค มันปรับแสงไม่ได้
first, there's an introductory greeting from the company that I am contractually obligated to read out to you.
โอ้ นี่ได้ละ
Yeah, kind of a legal thing, you know.
อืม
Uh, so,
กล้องห้า หนึ่ง เอโอ้โห
welcome to the team. This is a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun comes to life.
แล้วมันเล่นยังไงล่ะ เนี่ย
The company is not responsible for damage to the property or person.
ให้เรา ดูกล้องไปเรื่อยๆใช่
Upon discovering that damage or death has been occurred, a missing person report will be filed within
ไหม ตรงนี้เป็น ห้องครัว ห้อง ครัวนี่มองไม่เห็นอะไร เลยอะ
days, or as soon as property or premises has been thoroughly cleaned and bleached,
ห้องครัวผม มองไม่เห็นอะไรเลย ทีเอ ตรงนี้จะเป็น
and the carpets have been replaced, et cetera.
hallway โอเค วิธีเขาพูดไปละ เราจะต้องยังไงล่ะเนี่ยอ้าว อ่า ยังไงดี อ๋อผมกดแทนตรงนี้เพื่อปิดได้ โอเค โอเค แล้วมีอะไรให้เราสำรวจได้บ้าง เรามีหน้าที่แค่ส่องกล้องเฉยๆใช่ไหม อ๋อ นี่หันหน้าจอได้ หันปิดได้ด้วย อ๋อ ปิดตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีสักตัวหนึ่งมา ปึ้ง โอ้ย เราปิดสับมันได้ไหมเนี่ย แล้วตรงหลอดสีเขียวๆนี่คือพลังงานเราใช่ไหม ก็คือต้องระวังว่ามันจะมีสักตัวหนึ่งเข้ามาสินะ ห้องครัว เท่าที่ดูแล้วแมปนี้ขยับตัวไม่ได้นะคะ ขยับได้แค่กล้องอย่างเดียว อันนี้ผมปรับแสงสุดแล้วเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย ขยับขึ้นบนลงล่างไม่ได้ครับ ห้องอาบน้ำ แล้วห้องที่เราอยู่มันคือห้องไหนเนี่ย ห้อง หนึ่ง เอ หรือเปล่า อ๋อนี่ เป็นเวทีเขา อ่ะ แล้วเราอยู่ตรงไหนน่ะ เราอยู่ตรงนี้เหรอใช่ไหม อ่า ใช่นี่ เรา อันนี้คือห้องของเรานะฮะ อันนี้เป็นประตูใช่ไหม อ่า ประตูห้องเรา เราถ้าอยู่ตรงประมาณส่วนนี้นะ ยังไม่มีตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย คงจะคืนที่หนึ่งคงจะยังไม่มีอะไรอะไรหรอกมั้ง โอเค ตอนนี้ ตีสองแล้วครับ แล้วนี่คืออะไร ส่องไฟได้ด้วย โอเค นี่เป็นส่องไฟ โอ้โห ส่องไฟนี่รวดเร็ว ไม่ได้ ดูกล้องไปเรื่อยๆนะฮะ หน้าที่ของเรา ตรงนี้ โอเค หุ่นนี้ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วหุ่นตัวอื่นมันมันจะอยู่ที่ไหนได้เนี่ย หุ่นตัวอื่น แล้วผมไม่ได้ เล่น Five Nights สวัสดีครับพี่ ไม่มีอะไร พี่ครับ สวัสดีครับพี่ ห้องเรามีอะไรไหมเนี่ย มีตัวอะไรแปลกๆพิกลไหม ไม่มี ไม่มี โอเค ทำไมผมรู้สึกว่ามันมีคนจ้องวะ ตอนนี้ตีสามแล้ว พี่คนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม พี่คนนี้ยังยืนอยู่ที่เดิม เราคงจะมีหน้าที่แค่ดูกล้องนะครับ ว่าพี่คนไหนอยู่ตรงไหนบ้าง เอาล่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผมก็ อาจจะไม่ได้ทำคลิปยาวหรือว่าอะไรเยอะนะครับผมพอดีว่า ผมจะสอบแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะ คลิปอาจจะไม่ได้ยาวขนาดนั้นครับ อาจจะประมาณสิบกว่านาทีก็ เออมันก็ปกติเนี่ยว่ะ เอาเป็นว่าผมก็จะทำคลิปทุกเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะ โอ้โอเค พี่พี่คนนี้ยังอยู่ แล้วผมได้ยินเสียงอะไร ผมเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไม่มีใช่ไหม เออคงไม่มีแหละ ซึ่งผมว่าคลิปนี้น่าจะอยู่ที่วันที่หนึ่งก่อนนะครับ เอาวันที่สองผมค่อยมาต่อคลิปที่สองแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ห้องน้ำไม่มีอะไร ห้องครัว ห้องครัวนี่ผมยังมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะทุกคนมันมืดจัด มืดมากเลย sorry อะไรเนี่ย ผมว่าวันที่หนึ่งน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับผม ก็คลิปที่หนึ่งก็จะประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย ช่างมืดซะเหลือเกิน ตอนนี้ สี่ เอ เอ็ม แล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม คงไม่มีหรอกมั้ง เปิดไฟสิ ไม่มีหรอก ใช่ไหม โอเค วันที่หนึ่งครับ ยังไม่มีอะไร ก็ไปดู หน้าของพี่คนนี้กับพี่คนนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครเห็นในห้องครัวก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมมองไม่เห็นเลยจริงๆในห้องครัว มองไม่เห็นเลยเลย มันมืดแบบมืดมาก อันนี้คือผมปรับแสงแสงสุดแล้วนะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่าไม่มีตัวนี้ ผมจำได้ว่าไม่มีตัวนี้นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ตีห้าแล้วนะพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่ามันไม่มีอยู่ตรงนี้นี่ เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ใช่ไหมพี่คนนี้ โอ้ย มันอยู่ตรงประตูเลยใช่ไหมเนี่ยทุกคน ใช่ไหม มันอยู่ตรงประตูเลย โอ้โห เจริญละ เออคืนหนึ่งเล่นอย่างนานเลย โอ้โห โอ้โห พี่คนนั้นเขา ยังไงกันแน่เนี่ย ถ้าผมมาขึ้นเขาจะไม่พุ่งมาใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บับ ปึ๊บ พี่ลองวิ่งมาสิพี่ โอเค อุ้ย โอเคครับผมหกโมงเช้าละ คืนหนึ่งสิบนาที โอ้โห ผมเล่นมาคืนหนึ่งนี่คือ สิบนาทีนะทุกคนคลิปนี้ โอเคครับผม โอ้โห คลิปนี้มีแต่ดูกล้องอย่างเดียวเลย ผมรอดูคลิปหน้าเลยครับผมว่าคลิปหน้าจะเป็นการเข้าสู่คืนที่สองนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม คลิปใหม่มาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปแล้ว